ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับอั๋นโตโต้คาร์นะครับที่สาขาเนติครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวลูกค้าท่านหนึ่งครับที่มาทำการซื้อรถกับทางร้านเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยครับว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไรและความประทับใจที่พี่เขาได้รับกลับไปจากศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ในวันนี้มีอะไรบ้างสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยวอันขออนุญาตถามชื่อก่อนเลยครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเต้ยครับผม
พี่เต้ยพี่เต้ยมาดูรถอะไรครับพี่วันนี้
ครับ ผมเป็นมาดูเป็น Toyota Revo ครับผมเป็นตัว G ของ Prerunner ครับ
อ๋อ Prerunner 4ประตู
4ประตูครับผม
สภาพรถเป็นไงครับพี่เต้ย
สภาพรถก็พูดถึงก็100%นะครับสวยกริบ ครับผมเครื่อง
ได้ไปลองขับยังพี่
ลองขับเรียบร้อยแล้วครับเครื่องเงียบทุกอย่างเลยครับผม
นะฮะ
ครับ
และอันทราบมาว่าพี่เต้ยตัดสินใจก็คือซื้อสดเลยด้วย
ซื้อสดครับ
เพราะอะไรพี่เต้ยถึงได้ตัดสินใจซื้อสดเลย
ก็ผมดูรถแล้วก็โอเคตามที่ว่าเหมือนทุกคนชอบก็ตัดสินใจอยากจะซื้อก็ซื้อสดเลยครับ
อือฮึ
ครับ
ครับพี่ เซลล์คนไหนดูแลอยู่ครับพี่เต้ย
เป็นชื่อพี่อั๋นครับผมครับผม
โอ้โหครับพี่การบริการของเซลล์เป็นไงพี่
บริการดีมากครับผมพูดคุยทักทายในการบริการการขายพูดจาอย่าง
โอ้โห
สุภาพพูดจาดีมากครับ
โอ้พี่เต้ยขอบคุณมากครับเดี๋ยวอ่านนะครับจะให้พี่เต้ยลองคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับพี่เกี่ยวกับด้านการบริการของพนักงานทั้งหมดและภาพรวมโดยรอบทั้งหมดของศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับพี่
ครับ ครับ ครับ
ว่าเราควรจะแก้ไขและปรับปรุงอะไรตรงไหนเพิ่มเติมบ้างครับพี่
ก็ คร่าวๆนะครับก็ เรื่องของการบริการก็บริการดีมากครับทักทายและการพูดจาครับลูกค้าก็ โอเคดีทุกอย่างครับ ในส่วนของปรับปรุงผมก็คงไม่ ได้มีอะไรที่จะ ปรับปรุงเพราะว่าในทางร้านก็บริการได้อย่างยอดเยี่ยมและดีในการ process ในเรื่องการขายนะครับทักทายลูกค้าปิดการขายอะไรก็ได้อย่าง ดีมากดีเยี่ยมครับ
โอ้พี่เต้ยขอบคุณมากครับเดี๋ยวข้อสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นแบบประเมินการให้คะแนนตัวเซลล์ก็คือตัวอ่านเองนะครับพี่เดี๋ยวอ่านจะทำการนับ1
ครับผม ครับ
2 3ครับพี่เต้ย
ครับ
ถ้าวันนี้ผมผ่านเกณฑ์เป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านเกณฑ์ของพี่เต้ยให้พี่เต้ยกดไลค์ให้อ่านหน่อยแต่ถ้ายังไม่ประทับใจพี่เต้ยยืนเฉยๆได้เลยเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเก็บไปแก้ไขและปรับปรุงครับพี่
ครับ ครับผม ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าผมจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านเกณฑ์ของพี่เต้ยได้หรือเปล่าในวันนี้1 2 และ 3ครับ โอ้ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ผมอ่านในฐานะตัวแทนของโตโต้คาร์ครับพี่เต้ยต้องขอบคุณพี่เต้ยมากๆนะครับพี่
ครับ
และยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตโต้คาร์ครับพี่
ครับผมครับ
เดี๋ยวจับรางวัลแป๊บนึง